เป็นตัวของ Iron Work นะของ Wake แท้นะคะยางของ Toyo Tires ค่ะ เป็นชุดโหลด OEM 2.5 บันไดไฟฟ้านะคะท่อของ HKS นะคะ สวัสดีค่ะ จุงกะอิเมเซมไซนะคะ วันนี้มาพบกับเนียงแล้วนะคะ มู๋กวางชะนีขายฟอร์ดค่ะ วันนี้เนียงจะพามาชมเจ้าตัวนี้ค่ะ เป็นตัว Everest Sport เพิ่มแพ็คนะคะ ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ 1,577,000 บาทค่ะ มาดูกันค่ะว่าคุณเบคนะคะ ลูกค้าคันนี้อยากได้อะไรกันบ้างค่ะ มาชมค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คือตัวกระจังคือตัวนี้คือไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใด ๆนะคะ ก็จะอยู่คงความเป็นฟอร์ดอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวแผ่นปิดกันกระแทกเป็นตัวของ Iron Work นะคะ ที่กวางเลือกใช้ให้คุณลูกค้าค่ะ และมาต่อกันที่ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวแม็กยางที่ลูกค้า request ค่ะ ซึ่งจะเป็นแม็กยางขอบ 20 จะเป็นยี่ห้อของเวกแท้นะคะ รัดด้วยยางของโตโยไทค่ะ 265 50 นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นตัวนี้ค่ะลูกค้า ตัวโช้ค Profender จะเป็นชุดโหลด OEM 2.5 นะคะ ซึ่งสามารถปรับความนุ่มนวลได้ 8 ระดับกันเลยค่ะ ตัวต่อมานะคะ จะเป็นตัวนี้เลย เป็นบันไดไฟฟ้านะคะ ซึ่งจะเป็นของยี่ห้อคีย์บอร์ดค่ะ สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 250 กิโลนะคะ และตรงนี้นะคะจะเป็นค่าท้ายค่ะ จะเป็นคำว่าเอเวอเรสต์นะคะ แล้วก็ล้มด้วยสีดำค่ะ ซึ่งจะมีความหรูมากยิ่งขึ้นนะคะ มาต่อไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นท่อของ HKS นะคะ ซึ่งอันนี้จะไม่ได้เป็นท่อหลอกหุ้มคาร์บอนอย่างเดียวนะคะอันนี้เราเดินท่อให้ทั้งเส้นเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับชุดแต่งที่กวางจัดให้ลูกค้าค่ะ ถ้าสนใจฟอร์ดนะคะ ก็โทรมาได้ที่ 096-864-8294 หรือมาพบกวางได้ที่ฟอร์ดกัลปพฤกษ์ค่ะ บ๊ายบาย